สวัสดีผู้ชม นี่วันนี้ตาชัยขอเปลี่ยนแนว ตาชัยมาออกกำลังกายออกทุกวันนะเสาร์อาทิตย์ตาชัยจะมาออกทุกวันเลย เนี่ยอะไรหมู่บ้านตาชัย อะไรหมู่บ้านตาชัยสวนสาธารณะ ตาชัยมาออกทุกวันเสาร์อาทิตย์วันหยุดไม่ได้ไปไหน เช้าเช้าก็วันละสองชั่วโมงพี่น้องจากเจ็ดโมงถึงเก้าโมง ตาชัยก็ ให้ร่างกายแข็งแรงพี่น้องอย่าไปอยู่นิ่ง มีเวลาก็ช่วยกันออก ชวนเพื่อนชวน มาออกกำลังกายกัน ชีวิตง่ายๆสบายๆกับตาชัยมีหนวด ไลฟ์สไตล์ ทำกับข้าวออกคลิป ออกกำลังกายกินเที่ยว สบายๆกับตาชัยมีหนวด เนี่ยวันนี้วันอาทิตย์ อาทิตย์ที่เท่าไหร่ยี่สิบเจ็ดอ่ะ อาทิตย์ที่ยี่สิบเจ็ด ตอนนี้ก็ประมาณจะเก้าโมงละ สบายสบายพี่น้อง อย่าไปเครียดอย่าไปอะไร คิดเยอะทำคลิปให้สนุก ทำกับข้าวให้อร่อย เที่ยวให้สนุกสนานไปกับลูกกับหลานไปคนเดียว ใช้ชีวิตง่ายๆสไตล์สไตล์ แบบตาชัยเงี้ยหาความสุขใส่ตัวพี่น้อง ไม่เครียดไม่คิดเยอะ สบายสบายแล้วก็ชีวิตเราก็จะมีความสุข นี่ตาชัยอยู่เลยหมู่บ้านตาชัยนะหมู่บ้านตาชัยก็มีอยู่เจ็ดร้อยกว่าหลังคา เฟสหนึ่งเฟสสองเมื่อกี้ตาชัยเข้าไปเฟสสองมา ตอนนี้อยู่เฟสเข้ามาเฟสหนึ่งละ เฟสหนึ่งก็ขึ้นกับเขตลาดกระบังเฟสสองข้ามไปขึ้นกับเขตหนองจอก มินบุรี ก็ไปกลับก็น่าจะได้สักห้ากิโล เกือบห้าโลฝ่าเดินไปเดินกลับเนี่ยตาชัยก็เดินวันละสิบกว่ากิโล เดินเลาะไปเรื่อย ให้ร่างกายเราแข็งแรงพี่น้องหายใจลึกๆถอนหายใจเฮือกๆใหญ่ๆ ขยายปอดเนี่ย ดึงอากาศหายใจเข้าไปลึกๆให้เต็มปอดค่อยๆดึงค่อยๆดึงดึงให้เต็มที่เลยพี่น้องแล้วก็ค่อย ปล่อยออกทางปาก เวลาดึงหายใจเข้าไปก็ เนี่ย บริหารปอด ง่ายๆโรคภัยไข้เจ็บจะได้ไม่มาเบียดเบียนเราเราจะได้รู้ว่าเออภายในร่างกายเราเป็นอะไรบ้าง หายใจทั่วปอดไหม สบายสบายพี่น้องอย่าไป ใช้ชีวิตง่ายๆแบบตาชัยอะไลฟ์สไตล์ทำอะไรก็ได้ที่เราต้องการ แต่อย่าไปทำผิดทำ เรื่องไม่ดี ตาชัยก็เจออะไรก็ชัยก็ไลฟ์ไปทั่วพี่น้อง เย็นก็ทำกับข้าวลงคลิป ง่ายๆเช้าก็มาออกกำลังกายเดี๋ยวอาจจะออกไปเที่ยวข้างนอก หาอะไรกิน เนี่ยสบายๆกับตาชัยมีหนวดง่ายๆ ใช้ชีวิตแบบให้มีความสุขกับพี่น้องอย่าไปคิดเยอะอะไรช่างมัน อย่าไปยุ่งไปเกี่ยวกับสิ่งที่ไม่ดี หาแต่สิ่งที่ดีๆทำ สบายๆตาชัยก็ดูคลิปคนนู้นคลิปคนนี้ว่าทำอะไรกันทำยังไงตาชัยก็มาปรับปรุงเป็นของตาชัย ตาชัยก็ไม่ได้ลอกเลียนแบบอะไรใคร ทำตามสไตล์ของตาชัยจะทำอะไรก็ทำ ทำกับข้าวก็ตาชัยทำแบบสไตล์ของตาชัยอ่ะทำให้ลูกให้หลานกิน เพราะตาชัยทำอยู่แล้วทุกวันเนี่ย ทำให้ลูกให้หลานกินตาชัยก็ทำตาชัยชอบทำกับข้าวชอบ กินชอบเที่ยว ชอบดื่มแต่เมื่อก่อนนะเมื่อก่อนชอบดื่ม เลยทำกับชอบทำกับข้าวรสจัด แต่เดี๋ยวนี้ตาชัยไม่ค่อยได้ดื่ม พักร่างกายพี่น้อง คิดถึง เอฟ ซี ทุกคนนะเป็นกำลังใจให้กันละกัน เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าทักทายกันมาคุยกับตาชัยได้ สบายสบายกับตาชัย เนี่ย ตอนนี้ก็ จะเข้าบ้านแล้ว เนี่ย ตาชัยก็จะเดินเข้าบ้านแล้วพี่น้อง อ่ะแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเจอกันตอนเย็นอาจจะทำกับข้าวลง คลิปตอนเย็นพี่น้อง วันเสาร์อาทิตย์ตาชัยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้ทำเลยจะออกไปเที่ยวเนี่ยเดี๋ยวอาจจะ เข้าบ้านเสร็จอาบน้ำอาบท่าเสร็จอาจจะออกไป หาอะไรกิน ไปเดินเที่ยวเดินเล่น ตามสถานที่ต่างๆ เนี่ย ทำกับข้าวก็น่าจะเป็นจันทร์ถึงศุกร์ เต็มๆถ้าเสาร์อาทิตย์ไม่ออกไปไหนก็จะทำกับข้าวลง ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะที่เป็นกำลังใจให้ตาชัยมีหนวดขอบพระคุณมาก สวัสดีครับวันนี้ บายบายแค่นี้ก่อนพี่น้อง